ท่ามกลางผืนป่าเขียวชอุ่ม ของเชิงดอยสุเทพ มีวัดแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่เงียบๆ ท่ามกลางเสียงนก เสียงลมและสายน้ำ วัดผาลาด หรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า วัดสกทาคามี เป็นวัดเก่าแก่กว่า 600 ปี สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้ากือนา เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ จุดหมายของผู้แสวงบุญ และเป็นจุดพักของช้างเผือก ในตำนาน ก่อนที่จะขึ้นไปประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุที่ดอยสุเทพ เมื่อก้าวเข้าสู่เขตวัด เส้นทางปูด้วยหินและต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น เสียงน้ำตกเล็กๆไหลผ่าน ช่วยกล่อมจิตใจให้เบาสบาย วัดแห่งนี้ไม่ได้โอ่อ่า แต่กลับเต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งความสงบ เจดีย์เก่าที่ถูกธรรมชาติโอบกอด รูปปั้นสัตว์ในตำนาน วิหารเล็กๆบนเชิงผา ทุกสิ่ง เหมือนกำลังเชื้อเชิญให้เราหยุดนิ่ง และฟังเสียงข้างในของตัวเอง ที่นี่ไม่ได้ยินเสียงแตรรถ ไม่มีโฆษณา มีเพียงลมหายใจและธรรมชาติ ที่เดินคู่กันอย่างเงียบงัน วัดผาลาด เป็นสถานที่ที่เงียบสงบ ที่เราสามารถจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ แค่เราหยุดและเงี่ยหูฟัง เสียงธรรมชาติก็คือเสียงธรรมะ และในความเงียบนั้น บางครั้ง เราก็ได้ยินเสียงคำตอบของชีวิต มากกว่าคำพูด ที่ดังที่สุด วัดผาลาดเชิงดอยสุเทพ รอให้คุณมาสัมผัสด้วยหัวใจ